มืดฝนมาอีกแล้วเด้อ ผักบั่วข่อยสิได้กินอยู่เนาะ โอ้ย เป็นครั้งแรกเลยเด้นี่ที่ข่อยปลูกนะ บ่ได้เข้ามาสวนเลยมื้อนี้ ฮัลโหล สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยากจะถามว่า ช่อง YouTube บ่าวฝั่งลาวนี่สิดับแล้วบ่พี่น้อง ช่อง YouTube บ่าวฝั่งลาวจะดับแล้วหรอ คือแบบ ลงคลิปอะไรไป AI ก็ไม่ดัน <coughs> มันสิดับแล้วบ่พี่น้อง บ่มีคนเบิ่งบ่ ถ้ามันดับขึ้นมาจริงๆ จะทำยังไงพี่ๆ เฮาต้องเลิกทำบ่ เฮาต้องเลิกถ่ายคลิปบ่ หรือแนวใด เกลือปลาก่อน แต่เฮาก็ยอมอยู่เด้อ AI นี่ แบบ กูก็ยอมมันคือกันนั่นแหละ AI เอ้ย คันเป็นเรื่องชาวบ้านปุ๊บ เป็นเรื่องชาวบ้านปั๊บนี่แบบ มึงดันเหลือเกิน ลงคลิปก็ได้ จวดจาดฟาดบึ้มสู ช่องบ่าวฝั่งลาวเนาะ ช่องที่ตั้งก่อนหมู่ วิถีชีวิตอะก่อนหมู่เลยแหละ ก่อนหมู่ ก่อนคนอื่น 7 ปี 8 ปีแล้ว โอ้ย พอเรื่องชาวบ้านหรือว่ามีเรื่องมีราวแบบดราม่าแบบซี้ มันก็ดันแบบว่า คนก็เข้ามาเบิ่งหลายแหน่ <coughs> อันนี้คนติดตามตั้ง 200,000 กว่า เฮาเข้าใจอยู่ แบบว่าเขาเจ้ากดติดตามไว้ซื่อๆ แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เบิ่งหั้นเดะ แบบว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ติดตามแค่ช่องเฮาหั้นนะ แบบช่องใดแบบว่ามันขึ้นฟีดหั้นเดะ เขาเจ้าก็เบิ่ง แต่เฮายอมรับเลยแหละว่าช่องเฮานี่มันบ่ขึ้นฟีดดอก มันโดน AI เหยียบลงแล้วเดี๋ยวนี้นะ ก็ยอมรับ เหยียบลงก็เหยียบลงซะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นเจ้าของ YouTube หั้นเด้พี่น้องเนาะ เฮาก็ยอมรับความเป็นจริงหั้นแหละ เฮาบ่ได้เป็นเจ้าของ YouTube อ้าว กล้องก็คือบ่โฟกัสแหน่วะ โฟกัสแหน่ เฮาบ่ได้เป็นเจ้าของ YouTube เฮามีหน้าที่ถ่ายลงไปแล้วก็ถ่าย อีกอย่างคอนเทนต์เฮาก็มันบ่ดีนะ เฮาบ่ค่อยมีอิหยังที่สิถ่ายแบบให้มันแบบว่านั่นแหน่ เฮาก็อยู่แต่มุมเดิมๆ ก็ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตทุกอย่าง ซัพพอร์ตโดยการเบิ่งคลิป แล้วก็ซัพพอร์ตโดยการซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ในร้าน บ่ว่าจากเล็กน้อยหามากมายเนาะ ก็เมื่อยแหน่ ก็เวียกก็หลาย โอ้ ซุมื้อนี้ <coughs> พอมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็เมื่อยแหน่พี่น้อง บ่ว่า มันบ่คือตั้งแต่เฮาแบบอยู่แบบว่า หากินไปวันๆ ตั้งแต่อยู่เถียงนาเด้ อันนั้นมันมีความสุขหลาย บ่มีเรื่องให้ปวดหัว ทุกวันนี้ โอ้ย ต้องมาคิดค่าใช้จงใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละวัน สิกินหยังอยู่หยัง เฮาเป็นเสาหลักเนาะ มันก็ต้องจั่งซั้นแหละ บางคนก็มองไปว่า เออ น้องสาวหล้ากับเขยหล้าไม่เห็นนู่นนี่นั่นเลยว่ะ เอ้า เฮาก็เป็นเสาหลัก เฮาก็ส่ำพ่อส่ำแม่เขาแหละ หาเลี้ยงเขานะ มันสิมาเว้าแบบนั้นมันบ่ได้ดอกเนาะ เฮาน่ะเลี้ยงทุกคน เฮาบ่ได้คือครอบครัวอื่นได้สิแบบว่า มึงบ่มีกินก็ซ่างมึง เออ ไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ ตอนเฮ็ดช่องแรกๆ มันก็มีความสุขดีพี่น้อง เพราะว่ามันมีแต่ช่องเฮาเด้ ถ่ายไปบ้าๆ บอๆ หั้นแหละ หยังก็ถ่าย อีกอย่างธรรมชาติแต่กี้มันก็แบบโอเคดีได้ การหาอยู่หากิน ปูปลากบเขียดมันก็หลาย ซุมื้อนี้ โอ้ย หาสิเฮ็ดแจ่วก็ยาก ป่าดงก็เริ่มแปน เพราะบ่มีป่าเลยสิหาเห็ดก็ได้ เฮายอมรับว่าช่องเฮาแบบโดน AI เหยียบลงอีหลีหรอ มันบ่ดันเนาะ เมื่อก่อนแบบถ่ายคลิปธรรมดาก็ยังมีคนเบิ่งแบบ 3-4 พัน ซุมื้อนี้ โอ้ย 1,000 2,000 ขอบคุณค่ะ โอ้ย ส่ำนี้ก็ขอบคุณเลยนะ หากเว้าสู่ฟัง ถ้ามันสิดับเฮาก็ยอมรับหั้นแหละ เฮาบ่แม่นเจ้าของ YouTube โว้ย เฮาจั่งสิไปเฮ็ดหยังได้ ยอดวิวบ่ขึ้นก็ได้ สิไปสร้างแต่เรื่องดราม่าบ่ เฮาก็บ่ได้มักเด้ สิเว้าแต่เรื่องชาวบ้านติ โอ้ย บ่เด้อ มืดฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิเฮ็ดอีกแล้ว มึงดูพู้น ฝนตกอยู่คู่มื้อ ใกล้สิได้ดำนาแล้วได้นี่ แม่นดำนานี่แฮ่งก็สิเมื่อยคัก <laughs> ความคิดนะว่าสิบ่จ้างเด้อปีนี้นะ เพราะบ่มีเงินจ้าง เลยสิค่อยดำเอาเอง ค่อยดำเอาเองว่ะ คันมีเงินก็สิไว้ซื้อกับข้าวกิน เฮาก็ซื้อนั่นซื้อนี่มากินแซ่บๆ พอสิมีแฮงดำ มื้อก่อนเฮาเฮ็ดกับอีแม่สามคนเด้ อีแม่ น้องสาวหล้า เฮาสามคน เฮาขึ้นมาแต่กรุงเทพฯ แม่มินนี่น่ะอยู่กรุงเทพฯ ตอนนั้น ขึ้นมาแต่กรุงเทพฯ แต่ก็มีรถไถแล้วแหละ อีพ่อลาวก็เป็นคนไทย ส่วนเฮาก็ดำสามคน นาสามท่งแล้ว ดำประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> โหดขนาดนี้ มันก็คือจั่งว่าบ่ได้เมื่อยได้ คือซุมื้อนี้ โอ้ย ถืกแดดหน่อยเดียวก็สิตายพี่น้องเอ้ย หนึ่งมาก็เฒ่า สองมาก็เจอวัคซีน ฆ่าฉันเถอะ ว้าย เต็มๆ เลยได้นี่พี่น้อง พายุเข้าแม่นบ่ ขอบใจหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็พี่ๆ ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตสนับสนุนทุกอย่างเนาะ บ่ว่าเฮาสิเจออิหยังก็ตามแต่ก็คอยซัพพอร์ตช่วยเหลือเฮามาทุกอย่างเนาะ พี่ยังเบิ่ง พี่ยังติดตามอยู่เด้อ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่บ่ข้ามโฆษณา ซัพพอร์ตโดยการบ่ข้ามโฆษณา ถามว่ามันสิดับแล้วบ่ช่องเฮานี่ มันบ่ดับดอกพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงของมัน เฮาคิดว่า เพราะว่าเฮามาสังเกตเบิ่งแล้วแบบ เวลาเรื่องดราม่าหรือว่าเรื่องชาวบ้าน เรื่องผัวๆ เมียๆ จั่งซี้ แบบ คนเขาก็เข้ามาเบิ่งหลายอยู่หั้นเด้ <coughs> พอเรื่องธรรมดาก็ ฉันไม่ดูอ่ะ เออ มันธรรมดาเกินไป นี่ไงเธอ มันมาแล้ว มาแล้ว ขอบใจเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบใจหลายๆ อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกท่าน ดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอีหลีได๋ ทางบ้านเฮานี่ตก อยากบอกว่าคู่มื้อเลย ก็ตั้งแต่เฮาตกกล้ามานี่แบบบ่เคยขาดเลยได๋ ฝนน่ะตกมาตลอด ตกมาตลอดตลอด แต่แม่มินนี่ยังบ่ได้กล้าเลย ตกมาแฮงๆ แหน่ หลายคนเด้ยังบ่ทันได้กล้านะพี่น้อง จั่งว่าฝนก็ตกพอกระเทิน ตกมาโหยกล้าซื่อ อยากให้มันตกแฮงๆ พอสิแบบว่า หลายคนหลายคนก็สิได้กล้าคือกันหั้นเด้ โอเคจ้ะ ไปแล้ว